สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโรตีจะมาให้ชมหินอเมทิสต์ติดปลวกนะคะ หรือว่าออร่าไลท์ในอเมทิสต์นะคะ วันนี้น้องจะมาให้ดูมีสองรุ่น 2 เกรดนะคะ เดี๋ยวพร้อมโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวน้อง แจ้งให้พี่ๆทราบกันนะคะ สำหรับตัวนี้ไซส์ 10 มิลนะคะ เกรดนี้ไซส์ 10 มิล น้องโรตีจัดโปรให้ที่ 500 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ แร่ชัดแร่สวยตามนี้เลย ไซส์ 10 มิลก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 เซนติเมตรนะคะ หมายถึง ความกว้างของหินนะคะ พี่ๆสามารถวัดรอบแขนมาได้นะคะ ว่า จะได้ใส่ได้พอดีแล้วก็ไม่รัดเกินไปนะคะ แล้วก็ส่วนไซส์ 12 มิล ไซส์ 12 มิลน้องโรตีจัดโปรให้ที่ 800 บาทนี่เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆ แร่ขึ้นชัดมาก สีน้ำตาลนี้ก็คือจะเป็นแร่ออร่าไลท์นะคะ หรือที่เป็นหนึ่งในตระกูลของซูเปอร์ 23 ซูเปอร์เซเว่นนะคะ นี่เลย แต่อันนี้เขาจะเรียกว่าออร่าไลท์ในอเมทิสต์หรืออเมทิสต์ติดปลวกนะคะ นี่เลยค่ะ ปลวกก็ขึ้นสวยมาก ไซส์ 12 มิล 800 บาทนะคะ ส่งฟรีทุกชิ้นนะคะ มีปลายทางทุกกล่องค่ะ ไม่บวกเพิ่มเลยนะคะ ส่วนความหมายเดี๋ยวน้องขอ ลงไว้ให้ดูที่ใต้โพสต์นะคะ เพราะบางที บางคำพูดหรือบางอย่างที่พูดไปแล้วเดี๋ยว <laughs> ช่วงนี้โปรไฟล์น้องมีปัญหานิดนึงใช่ไหม เพราะว่ามันบางทีเขาบอกว่าเรา เขาเรียกอะไรอะ ชวนอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวพูดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวโดนอีกเนาะ โอเค สำหรับเกรดนี้นะคะ ตอนนี้น้องเหลือไซส์ 8 มิลกับไซส์ 12 นะคะ ไซส์ 8 มิล เดี๋ยวน้องโรตีจัดโปรให้ที่ 500 บาทเลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวลดพิเศษเลยให้ 500 บาทนี่ค่ะ ออร่าไลท์ขึ้นชัดมาก คล้ายซูเปอร์ 23 มากมากเลยค่ะ ตัวนี้จะแบบถือว่าเป็นแบบ ถ้าบางคนที่ไม่รู้ก็จะคิดว่าเป็นซูเปอร์ 23 เลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วคือออร่าไลท์ในอเมทิสต์ค่ะ แต่ว่าการขึ้นออร่าไลท์เยอะมากเฉยๆค่ะ ไซส์ 8 มิลน้องโรตีจัดโปรให้ที่ 500 บาทนะคะ ส่งฟรีทุกกล่องเหมือนเดิมค่ะ โปรโมชั่นเดือนพฤษภาคมนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ส่งฟรีปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีกล่องสวยๆใส่ให้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ มีของแถมให้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้จะทำเป็นจี้กับต่างหูให้ละกันค่ะ เดี๋ยวพี่ๆก็ลอง เดี๋ยวน้องสุ่มๆแถมไปให้ละกันค่ะ ส่วนไซส์ 12 มิลตัวนี้น้องโรตีจัดโปรให้ที่ 1,500 บาทค่ะ นี่เลย ชัดมาก แร่แบบแร่จะเยอะกว่า เกรดรุ่นนี้ แต่ก็แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบสีแบบทึบๆ แต่บางคนก็บอกว่าชอบแบบเกรดใสๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบอเมทิสต์ใสสวย ถือว่าสวย บางคนก็จะเรียกว่า ออร่าไลท์ในอเมทิสต์แบบเชฟรอนนะคะ ก็คือการขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนมงกุฎเป็นเหมือนมีลายอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็จะเรียกว่าอเมทิสต์เชฟรอนเนี่ยอันนี้สวยมาก เนี่ยค่ะ ชอบชิ้นไหนก็ลองสอบถามมาได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวน้องโรตีจัดโปรให้แล้วก็ลดพิเศษให้ค่ะ พร้อมของแถมด้วยนะคะ ก็ เดือนใหม่แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ยังไงก็ฝากร้านน้องโรตีด้วย ฝากกดติดตาม ฝากแชร์ด้วยนะคะ อุดหนุนได้นะคะ เดี๋ยวน้องโรตีลดให้พิเศษเลยค่ะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ